ค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ หมอนีน่าพลังจิตเปเวอร์นะคะ เราจะมาดูดวงของราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาคมนะคะ ในปี 2558 ครึ่งปีแรกเป็นไงบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ปีนี้นะคะอาจจะได้งานที่เราไม่ตรงกับใจตัวเองก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบงาน แต่ก็ต้องทนทำนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะเราคิดจะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานก็ควรจะสืบประวัติสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์หนีเสือปะจระเข้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะคะ จะมีการถูกแทงข้างหลังหรือหักหลังผลประโยชน์หรือธุรกิจได้นะคะ ปีนี้ในเรื่องของการงานควรมีความรอบคอบรัดกุมแล้วก็มีสติให้มากๆนะคะ พิจารณาเอกสารสัญญาควร ให้รอบคอบนะคะ ตรวจดูก่อนที่จะเซ็นนะคะ ระวังความผิดพลาดให้มากที่สุด ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ปีนี้มีเกณฑ์โดนหลอกสูงมากเลยนะคะ จะเสียทรัพย์จากคนใกล้ชิด ควรระวังนะคะ อย่าเซ็นค้ำประกันหรือว่าให้ใครยืมเงินนะคะ อาจจะมีการโดนโกงสูงมากนะคะ แล้วก็ปีนี้อาจารย์บอกได้เลยนะคะ ว่าหุ้นส่วนมีปัญหานะคะ แล้วก็ให้ระวังนะคะ จะต้องเสียเงินก้อนโตอย่างปัจจุบันทันด่วนด้วยนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ห้ามลงทุนหรือร่วมหุ้นกับใครนะคะ จะโดนโกง ส่วนในเรื่องความรักนะคะ ความรักช่วงนี้เหมือนมีเกณฑ์ต้องห่างไกลกันนะคะ เรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างแดนนะคะ แล้วมาพบกันที คือปีนี้นะคะ ให้มีความเข้าใจกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความคำคิดคำพูดนิดนึงนะคะให้